16:30 น.ข่าวท้องถิ่นสวทน่าน ข่าวสารและข้อเท็จจริงเพื่อคนเมืองน่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่น
สวัสดีค่ะ ข่าวท้องถิ่น จังหวัดน่านนะคะ
ครับ
วันนี้ก็เป็นวันจันทร์วันแรกของการสัปดาห์ของสัปดาห์นี้ แล้วก็เป็นวันแรกของปีงบประมาณ 2555 นะคะ
ครับ ท่านผู้ฟังสามารถที่จะติดตามรับฟังรายการของเราได้เป็นประจำนะครับทุกๆวันเลย
ค่ะ
16 นาฬิกาถึง
ค่ะ
16 นาฬิกา 30 นาทีทางคลื่น FM 94.75 เมกะเฮิรตซ์สวทน่านครับรวมไปถึงทางเว็บไซต์ท่านผู้ฟังสามารถที่จะติดตามรับฟังและรับชมผ่านทาง www.nanradio.net ด้วยครับ
ค่ะ วันนี้มีดิฉันปาริฉัตร สองศรียนต์ค่ะ
ผมกัมปนาท พอจิตครับ
ค่ะ เราก็จะมาพบกันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกาโดยประมาณถึงเวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ
ครับเสาร์อาทิตย์ก็มีด้วย
เสาร์อาทิตย์ก็มีด้วย
<laughs> แต่
วันอาทิตย์ก็เป็นสรุปข่าวในรอบสัปดาห์นะคะแต่ว่าจะเห็นเราแต่งเต็มยศเฉพาะวันจันทร์เท่านั้นนะคะ
ว่าจะมีท่านเดียว ครับ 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 สำหรับหัวข้อข่าววันนี้นะครับที่น่าสนใจมีดังนี้ครับ หัวข้อข่าวท้องถิ่นประจำวันจันทร์ที่ 3 ตุลาคม 2554 เทศบาลตำบลดู่ใต้เปิดประตูรับนักท่องเที่ยวชมงานแข่งเรือประเพณีตานสลากจมปูบ้านเจดีปลอดเหล้าเบียร์ ประจำปี 2554 ผลการแข่งขันเรือตานสลากจมปูบ้านเจดีปลอดเหล้าเบียร์จังหวัดน่านตามด้วยผู้ปกครองนักเรียนโรแจ้งสคบจังหวัดน่านพบนมโรงเรียนบูดเด็กดื่มท้องเสียนะครับรวมไปถึงข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 3 ตุลาคม 2554 ข่าวบริการข่าวรับสมัครงานและข่าวประกวดราคาครับต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวครับ
ค่ะ มาที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ ก็เป็นข่าวทางเทศบาลตำบลดู่ใต้เปิดประตูรับนักท่องเที่ยวกับงานแข่งเรือประเพณีตาลสลากจุมปูบ้านเจดีปลอดเหล้าเบียร์ประจำปี 2554 ค่ะ ที่บริเวณริมน้ำน่านท่าน้ำบ้านเจดีตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองจังหวัดน่าน เทศบาลตำบลดู่ใต้ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออพท.หน่วยอบรมประชาชนตำบลดู่ใต้ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน เครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดน่านและสสส.ร่วมกันจัดงานแข่งเรือประเพณีตาลสลากพัดจุมปูปลอดเหล้าเบียร์ประจำปี 2554 ภายใต้การดำเนินงานของนายสุรวัฒน์เลิศชัยพิทักษ์ นายกเทศมนตรีตำบลดู่ใต้ พร้อมบุคลากรเทศบาลตำบลดู่ใต้ โดยมีนายวิทยากามลรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานเปิดงานค่ะ การจัดงานดังกล่าวเพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม ปลูกฝังจิตสำนึกให้ประชาชนในท้องถิ่น ร่วมกันสืบสานประเพณีตาลสลากกระพัดจุมปูท้องถิ่นดูใต้ และส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองน่านให้ เป็นที่รู้จัก และนอกจากนี้ยังมีเครือข่ายสภาเด็กและเยาวชนออกมารณรงค์ให้ทุกคนที่มาร่วมงานงดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปลอดเหล้าเบียร์ตลอดระยะเวลาของการจัดงานด้วยค่ะสำหรับเรือที่เข้าร่วมการแข่งขันแบ่งออกเป็น 2 ประเภทค่ะ คือประเภทเรือกลาง 40 ฝีพายจำนวน 12 ลำ และเรือเล็ก 30 ฝีพายจำนวน 19 ลำ รวมเรือเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น 31 ลำ มีรางวัลการแข่งขันดังนี้ค่ะ ประเภทเรือกลางรางวัลที่ 1 เงินสด 9,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศจากพณท่านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี รางวัลที่ 2 เงินสด 7,000 บาท ถ้วยรางวัลเกียรติยศ และรางวัลที่ 3 เงินสด 5,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศ ประเภทเรือเล็ก รางวัลที่ 1 เงินสด 8,000 บาท ขออภัยค่ะ พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศจากนายนรินทร์เหล่าอารยะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน รางวัลที่ 2 เงินสด 6,000 บาท ถ้วยรางวัลเกียรติยศจากนายสุรพลเทียนสูตร นายกเทศมนตรีเมืองน่าน แล้วก็รางวัลที่ 3 เงินสด 4,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศค่ะ
วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับวันที่
ค่ะนี่ก็เป็นสีสัน
1 ตุลาคม
ค่ะเป็นสีสันที่เราไปถ่ายทำมาก็อยากจะให้
ครับ
ชาวบ้านได้ดูกันว่าบรรยากาศวันนั้นเป็นยังไง เพราะว่าไง
<chuckles> สนุกสนานทีเดียว
รู้สึกว่าน้องโอนี่จะอยู่ทางจุดตัดสินใช่ไหมคะจุดตัดสินจริงๆพี่อิ๋วก็อยู่จุดตัดสินแต่ว่ามันไปไม่ได้
ครับ จุดตัดสินใช่ครับ ครับ
เพราะว่า
<chuckles>
อะไรนะ
ติดโคลนนะครับ
ติดโคลนถ้าไปจะต้องลุยโคลนไปเลยตอนเช้านะพอตอนบ่ายพอเริ่มมีแดดออก
ครับ
เราก็ไปดูปรากฏว่าได้ย้ายอะไรนะสถานที่ถ่ายทอด
อืม ย้าย จุดถ่ายทอดครับ
จุดถ่ายทอดไม่น่าเชื่อนะว่า
น้ำขึ้นไวมาก
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งน้ำมันมาแล้วมันก็มีอะไรนะ
<chuckles> ครับ พวก
เศษไม้
เศษไม้ต่างๆขอนไม้ต่างๆอืม
อะไรมันไม่ใช่มันใช่อันเล็กเนาะอันใหญ่ๆมาเยอะแยะมากมายก็น่ากลัวนะแต่ว่าการแข่งขันก็จบลงไปด้วยดีแต่ว่ารู้สึกว่าคนที่เรือที่เข้าล่องน้ำที่3เนี่ยจะได้แข่งแค่รอบเดียว
ครับ ครับ ด้วยความปลอดภัย ในรอบที่ 3
ในรอบที่3 เท่านั้นนะ
ครับ เพื่อความปลอดภัยเพราะว่าน้ำขึ้นเยอะแล้วก็มีเศษไม้มาเยอะด้วยต้องรีบทำการแข่งขันนั่นเองนะครับ
ใช่ น้ำขึ้นเยอะใช่ค่ะ
เรามาติดตามที่ผลการแข่งขันกันบ้างครับ สำหรับผลการแข่งขันเรือตาลสลากจมปูบ้านเจดีย์ปลอดเหล้าเบียร์ประจำปี 2554 ของจังหวัดน่านของเรานะครับ ที่บริเวณท่าน้ำวัดเจดีย์ตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน นายศรีสุรินทร์จำปา ปลัดอำเภอเมืองน่านเป็นประธานในการปิดการแข่งขันเรือตาลสลากจมปูบ้านเจดีย์ปลอดเหล้าเบียร์ประจำปี 2554 2554 โดยได้รับการสนับสนุนจากความร่วมมือจากทุกฝ่ายสำเร็จลงด้วยดีนะครับ โดยได้รับการสนับสนุนจากหลายฝ่ายอาทิเช่น การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย องค์การบริหาร การพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออปท เทศบาลตำบลดูใต้ หน่วยอบรมประชาชนตำบลดูใต้ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน เครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดน่าน และสสส รวมถึงคณะสงฆ์วัดดูใต้ สภาองค์กรเด็กและเยาวชน รณรงค์ในการปลอดเหล้าเบียร์จังหวัดน่าน สำหรับเรือที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ แบ่งเป็น 2 ประเภทได้แก่เรือกลาง 40 ฝีพายจำนวน 12 ลำ และเรือเล็ก 30 ฝีพายจำนวน 19 ลำ รวมเรือที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ 31 ลำนะครับสำหรับผลการแข่งขัน ดังนี้ ประเภทเรือกลางรางวัลชนะเลิศเงินสด 9,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศจากพระท่านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้แก่มณีสายชน เรือของบ้านบุพารามนะครับรางวัลที่ 2 เงินสด 7,000 บาท ถ้วยรางวัลเกียรติยศได้แก่ เรือเจ้าแม่สร้อยวารี 14 บ้านนาสา และรางวัลที่ 3 เงินสด 5,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศได้แก่เรือเทพนรสิงห์แสงดาว สาวบัวเขียวบ้านพญาวัฒน์แสงดาว และเรือเทพสิริพรบ้านน้ำครกใหม่นะครับ มาติดตามกันที่ประเภทของเรือเล็กกันบ้าง